สบายดีที่ป่าเห็ดวะติมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว หลังจากที่ข่อยมาเก็บหมู่บ้านนี่ มามื้อนี้โอ้โหคนเต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ย ข่อยสิได้บ่ล่ะแนวนี่ข่อยสิเห็นหยังบ่ล่ะมุเจ้าว่า ข่อยสิเห็นหยังบ่ข่อยสิเห็นหยังบ่ ข่อยสิเห็นอีหยังบ่ล่ะ นั่น คนอีกแล้วนั่นย่างสวนข่อยขึ้นมาแล้วนั่น โอ้ย เออโอ้ตายตายไม่ดีตา
หา
ป๊าด เต็มกระตาหมอกหลอกพี่น้องเอ้ย
หาเหล็กงัด บ่พ้อ
หาหยังก็จ้ะ
ไอ้มีเป็นซิวซิวด้ามดำๆนะหนูเอาไว้ถ้างัดเห็ดแหม
อ๋อ
เมื่องัดเห็ดขึ้นแล้วหนูหลงวางไว้ไสบุแถวๆนี่ล่ะด้ามดำๆเห็นดอก
โอ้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  จ้าคันถ้าให้เห็นสิเก็บไว้ให้ดอกคันให้เห็นเพื่อตาดีเห็น
อยู่แถวนี้ล่ะหนู เอื้อยเขาเฮ็ดเหล็กซิวเสียหวา ยังหาซิวอยู่
เนี่ย <laughs> อันขออนุญาตขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ่มีหม่องตั้งกล้องแม่ข่อยซูนกล้องตีงอแงกงอแงกอยู่สิว่าให้ข่อยเด้อ นั่นเห็นบ่ซูนอีกแล้วนะ เอามันฮอดเห็ดละโงกอยู่คาโลดเฮา
หนูงัดเห็ดละโงกลูกค้าเนี่ยซิวหนูบ่เห็นนี่
<laughs> กลัวสิมาหนเฮือมันสิบ่เป็นแนวใหม่ซะบ่เนี่ยแต่ซูนก็ควายมันยังปีนปังงางลงล่ะ
อิหยังก็เอื้อย เก็บเอาตัวเอาดอกจุ่มๆไหม
เออเบิ่งตาดีๆเด้ลูกคันบ่นี่ก็บ่เห็นเด้ หลานข่อยย่างไกล <laughs> ย่างนำก้นหลานข่อยข่อยได้เสย เออโอ้ยงัด นั่นข่อยว่าแล้ว งัดหางไม้ขาขาดคอรอ อู้ ดอกบางงามหนึ่งขาเห็ดอูดปูดอยู่ เชียร์แห้งไหลมุนอุ่ยปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ข่อยเนาะข่อยเนาะ บ่พวมสิใหญ่พวมสิเกิด คนหูข่าวแล้วมันสิทันได้ใหญ่ซ้ำบ่แล้ว โอ้ย งึดหลาย เขาเจ้าคร้านเก็บแล้ว อุ้ย ของกล้องปิงงอกแงกงอกแงก อะสิว่าให้ข้อยเด้อพี่น้องเอ้ย พู้น หมู่เจ้าเบิ่ง ป่าหญ้าเพ็กล้วนๆ บ่ค่อยสะอาดปานใดเด้อ เมือฮอดบ้านจั่งไปทำความสะอาดใหม่ พู้นดอกหนึ่ง โอ้ ซูนกล้องอีกแล้ว เห็นบ่ข้อยว่า ว่าข้อยสิซูนกล้องแล้ว ซูนแล้วบ่พอ แงะกล้องบ่ถืกฮอดเห็ด ข้อยเลยอยากตั้งกล้องให้หมู่เจ้าเบิ่งดีๆ นี่มันหังตั้งบ่ได้ พี่น้องเอ้ย ตั้งบ่ได้ ตั้งบ่ได้จ้ะ อู้ย สวยงาม ป๊าด อีพ่ออีแม่ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พู้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้ โอ้ย ติดขึ้นมานำหัวตรงแดง โอ้ย ติดกอหญ้า โอ้ ตาย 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 โอ้ <laughs> ก็ใกล้สิเมบไปนำป่าแล้วพี่น้องก็ใกล้สิเมบแล้ว โอ้หญ้ามันรกแรงจ้ะ อุ้ย โอ้ยเนาะ ดอกขาดดอกบินเลย โอ้ย Wanida เอ้ย โอ้ย หญ้าพันแข้งพันขา แทงหูแทงตา เออ โอ้ เขาเจ้าไปหาขายตัวนั้น เสื้อพ่อเพิ่นคร้านเก็บ เสื้อพ่อเพิ่นคร้านเก็บแล้วแหมเพิ่นได้หลายล่ะ เจ้าหาไปขายเนาะ เออ นั่นล่ะเขาเจ้าเก็บไปขาย ผู้เขาเจ้าหาเห็ดเขาเจ้าใจร้อนเขาเจ้าบ่ได้เด้อคันไปย่างหาหม้องมันเป็นแปลนน่ะบ่มาตั้งกุดจูดเกดเจดให้เห็นเด้ ใครบ่เขาเจ้าหาเห็ดอันตั้งหน้าตั้งตาหาแท้ๆผู้เขาเจ้าได้มื้อละ เห็ดปวกกันบ่ โอ้ยเห็ดปวกก็ออกแล้วบัดนี้ โอ้ยวินหัวลืมหยุดกล้อง นี่อยู่ป่าหญ้าคาค่อยๆเหยียบไป
เด็กหน่อยมันไปแก่ได้บุญบ่ได้มันย่างเด้อเด้อ
ย่างบ่ได้ย่างบ่ได้เนี่ยเห็นบ่นี่ เห็นบ่คราวเดียวก็สิเต็มตาแล้ว เห็นบ่อย่าพากันย่างไว้ป้ายังบอกว่าป่าหญ้าคาป่าหญ้าคา นั่น อู้ฮ้อนคัก เอาคักเอาแน่ เอาเห็ดออกอีนี่ ยังสิเกิดอีกตะพื้ตะพื้อยู่เด้นี่เห็ดเนาะ โอ้หญ้าซูนกล้องอีกแล้ว อู้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ พ่อแม่เขาเอ้ย เอาเห็ดออก เอาเห็ดออก โอ้ย อุ้ย หัวขาด โอ้ย หญ้าทางหน้าผากคน ว่าเน่าก็มี เอ้า งัดขึ้นมานำง่าไม้แล้วบัดนี้